สวัสดีครับน้องชายโอ้โหวันนี้ชกได้ดีมากเลย
สวัสดีครับ ครับผม
สามยกแรกมันคู่ขี้สูสีเนาะ
ครับผมก็อ่ารอเขาออกอาวุธก่อนครับ
เออเราเขาออกอาวุธเป็นไงพี่เขามาเป็นไงบ้าง
ครับ ก็อ่าเรามาเหนือกว่าครับเขามาดีแต่เรามาเหนือครับ
เรามา อืม ด้วยเรื่องหลักเหลี่ยมเนี่ยคิดว่าใครดูดีกว่า
ก็อ่าหลักเหลี่ยมพี่เขาก็น่าจะ อ่าหลักเหลี่ยมยอดบัวงามก็น่าจะดีกว่าครับ แต่เราได้ลูกแข็งแรงครับ
เราวันนี้แข็งแรงเลยแข็งแรงหลายไฟต์แล้วนะเออวันนี้หมดยกสี่มั่นใจไหม
ครับผม ครับผม ก็มั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วยกสุดท้ายล่ะ
ก็ยกสุดท้ายก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้ขาดมากๆเลย
ก็รู้รู้สึกว่าเขาอ่อนแอแล้วครับ อ่อนลงแล้วครับ
เหมือนเขายุบไปแล้ว
ครับผม
วันนี้โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ก็อ่าพอใจ เป็นอย่างยิ่งเลยครับ ว่า มีแต่คนว่าว่า ดูไม่ถึงเขาครับ
อืม
ก็วันนี้ผมทำให้เห็นแล้วนะครับ
อ่า
ว่า ดู มีไว้ต้มซุปครับ
เออ
ความแข็งแรงกินได้ครับ
แล้วเหมือนก่อนหน้านี้เนาะคนทุกคนเนี่ยที่เป็นแชมป์เนี่ยโอ้โหจะต้องแพ้ตลอดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็
มาถัดมานี่เราเป็นไงบ้าง
ก็ผมก็ตั้งใจฝึกซ้อมเหมือนเดิมครับ เหมือนที่ได้เป็นแชมป์และไม่ได้เป็นแชมป์ครับ ผม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ ไม่ว่าผลจะออกมายังไง ผมก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ
เหมือนลบล้างอาถรรพ์เลยไหม
ครับผมก็ลบล้างอาถรรพ์ไปได้ครับ
อ่าแล้วพูดถึงไฟต์ถัดไปหน่อย
ครับผม
เห็นขึ้นป้ายรอไหมหรือว่า
ขึ้นขึ้นป้ายรอแล้วครับ
ชกในที่ไหนบุรีรัมย์หรือว่า
บุรีรัมย์ครับ
ใช่ไหมเจอกับใครครับ
ใช่ เพชรประภาพรครับ
เพชรประภาพรโอ้โห
ครับผม
เคยชกสัญจรบ่อยไหมเรา
ไม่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 ครับผมไม่เคย
สัญจรนี่ครั้งแรกเลยไหม
ใช่ครับครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกตื่นเต้นไหม
และเป็นรายการใหญ่เลยครับ
รายการใหญ่ด้วยเนาะอยู่ MotoGP
ครับผม ก็
เป็นไงพูดถึงผู้ชกคนนี้หน่อยเพชรประภาพร
ก็เอ่อฝากให้น้องซ้อมมาให้แข็งแรงครับ ผมไป เดินแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าผมจะถอย
อ่าแล้วเห็นคุยกับป่าชุนชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์
ใช่ครับ
เป็นไง
ก็อ่าป๋าชวนว่าให้ผ่านไฟล์นี้ไปให้ได้ก่อนครับ
แล้วก็ค่อยว่ากันเนาะ
ครับผม
อ่าตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณพ่อและแม่ และพ่อนึกและแม่เป็ด และเสี่ยไก่ ปตท. ทองวีและพี่โต้และพี่โจ้มหาเฮงครับ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
โอเคครับแสดงความยินดี